สวัสดีค่ะ วันนี้ครูมิ้นนะคะ จะมาสอนภาษาจีนสุขเลิศ Enjoy Learning by Mint 老师ค่ะ นะคะ เรามาเรียนภาษาจีนนะคะ ผ่านประโยคสั้นๆกันเถอะนะคะ ซึ่งคำศัพท์นะคะที่จำเป็นจะต้องรู้จักนะคะ และสามารถเอาไป Guide Discovery Learning ได้นะคะครูมิ้นก็จะ Guide Discovery Learning ให้นะคะ เป็นการเรียนรู้แบบ Active Learning อย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ อยากจะฝึกให้เด็กๆทุกคนนะคะ เป็นคนที่สามารถค้นพบความรู้ได้ด้วยตัวเองนะคะ เห็นหน้าจอใช่ไหมนะคะ ภาษาจีนสุขเลิศนะคะอ่ะวันนี้นะคะครูก็จะมานะคะสอนภาษาจีนนะคะ ให้ง่ายๆกันเลยนะคะนะคะอ่ะครูก็จะฝากใช้แนวครูนิดหนึ่งนะคะ ก็คือภาษาจีนสุขเลิศนะคะ ก็โปรดติดตามนะคะ สับตะไคร้ไม่ใช่ค่ะ สับสไคร ไม่ใช่ค่ะนะคะ ก็คืออะไรคะ ติดตามให้หน่อยนะคะนะคะ subscribe นะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์กันได้นะคะ ครูมิ้นก็จะสอนฟรีนะคะ ทุกเอ่อเดือนหนึ่งนะคะครูมิ้นก็จะสอนเอ่อประมาณสักสองสามครั้งนะคะ ต่อเดือนนะคะ ก็นะคะ ไม่ทราบว่าเด็กเล็กผู้ใหญ่นะคะ สามารถติดตามได้หมดเลยนะคะ ไม่จำกัดนะคะ เพราะว่าการเรียนรู้นะคะ ไม่จำกัดอายุนะคะ แล้วก็ไม่จำกัดเวลาด้วยนะคะ ครูมินสอนนะคะ เพราะว่าอยากจะนะคะ อยากจะเชิญชวนนักเรียนทุกคนนะคะ ให้ชอบเรียนภาษาจีนนะคะ และสามารถนำไปใช้กับวิชาอื่นๆได้นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นแค่ภาษาจีนนะคะ หนูก็เกิดการค้นพบได้เช่นกันนะคะอ่ะครูมิ้นนะคะ ก็ขออนุญาตนะคะ ไปสอนค่ะประโยคแรกเลยแล้วกันนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ ครูมิ้นจะออกเสียงให้ฟังก่อนนะคะ我要吃意大利面。我要吃意大利面นะคะ ฉันต้องการกินสปาเกตตี้นะคะ ฉันจะบอกยังไง ฉันก็ต้องบอกอย่างนี้แหละค่ะ我要吃我นะคะ เป็น subject ก็คือประธานนะคะ要ก็คือ verb 吃ก็คือ verb ใช่ไหมคะ อ่ะ意大利面นะคะ意大利面ก็คือสปาเกตตี้เป็นคำนามนะคะ อ่ะ คราวนี้ก็ครูมินก็อยากจะให้นักเรียนนะคะ แบ่งเป็นอย่างนี้ก่อนนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะไวยากรณ์ง่ายๆเลยค่ะ เวลาที่เราจะบอกว่าฉันต้องการกินสปาเกตตี้ หรือฉันต้องการกินกล้วย ฉันต้องการกินสตรอเบอรี่ ฉันต้องการกินซาลาเปา ฉันจะพูดยังไงนะคะ เอาตัวรอดให้ได้นะคะ อ่ะ 我ก็คือแปลว่าฉันนะคะ ก็คืออันนี้เลยนะคะ ต้องการ要ต้องการนะคะเออชื่อ กินค่ะนะคะ 意大利面ก็คือสปาเกตตี้เนี่ยค่ะนะคะครูมินก็สอนให้เข้าใจง่ายๆเลยคนไม่มีพื้นฐานก็สามารถเรียนได้นะคะ คือครูมินก็เปิดคอร์สเอาไว้สี่คอร์สนะคะ ถ้าสนใจนะคะ ทักแชทมาหรือว่าเอ่อทักไลน์ add ไลน์มาได้เลยนะคะครูมินก็จะมีลิงก์ไลน์ เอ่อ คิว อาร์ code อยู่ข้างล่าง หรือว่าเอ่อเป็น เป็น ไอ ดี ไลน์นะคะ ก็สามารถ add ไลน์มาได้ แล้วก็ถ้าติดขัดอะไรนะคะ ตรงปัญหาอะไรนะคะ ออกเสียงสำเนียงอะไร คนที่ไม่มีพื้นฐานนะคะ แต่อยากจะสื่อสารได้นะคะ อยากจะเข้าใจภาษาจีนนะคะ ก็สมัครคอร์สเรียนภาษาจีนได้นะคะ แล้วก็เรียนฟรีได้ตลอดนะสำหรับคลิปวิดีโอฟรีแบบนี้ครูมิ้นก็จะมีมาให้ติดตามในช่องภาษาจีนสุขเลิศ by ครู Mint 老师นะคะ Mint 老师นั่นเองนะคะ ก็นะคะครูจะเริ่มเลยนะคะ ที่ประโยคเดียวนะคะ ก็อยากจะให้จำไปครั้งเดียวจบ เราสามารถบอกได้อย่างเช่น ฉันต้องการกินสปาเกตตี้อ่ะพอเรารู้แล้ว แล้วต้องการกินอย่างอื่นอ่ะ เราก็ยังใช้我要吃ตลอดเลยนะคะ ฉันต้องการกินซุป ฉันต้องการกินข้าวสวย ฉันต้องการกินบะหมี่ เราสามารถใช้คำนี้ได้เลยนะคะคราวนี้เปลี่ยนแค่คำนามข้างหลังเฉยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ก็ไม่ยากที่จะเรียนรู้นะคะอ่ะคำแรกเลยนะคะ คุณมินขออนุญาตสอนคำว่าวอนะคะ พินอินนะคะ เขียนยังไงวอ อ วอ วออ่ะเนื่องจากว่าขึ้นต้นประโยคนะคะ จะต้องเป็นตัวใหญ่นะคะวออ่ะเย่าต้องการเขียนยังไงคะเย่ายือ เอาสระเอาก็คือ R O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  เอายือเอาเยายือเอาเยาเย่านะคะ เสียงสี่นะคะไม่เป็นไรนะคะ เขียนไปก่อนนะคะสำหรับคนที่ยังไม่ถนัดพินอิน เดี๋ยวครูมิจะสอนย้อนให้ เดี๋ยวครูมิจะมีลิงก์นะคะ ก็คือเดี๋ยวสัปดาห์ถัดไปนะคะครูมิก็จะมีนะคะ สอนสำหรับสระเดี่ยวด้วยนะคะนะคะ กิน กินนะคะชื่อ ชื่อ ชื่อนะคะสระอือนะคะสระอือก็คือชื่ออือชื่อตัวนี้นะคะคือสระอี ถ้าสระอีอยู่กับตระกูล H เมื่อไหร่นะคะครูมินเรียกว่า H นะคะครูมินจะซ้ำสัญลักษณ์นี้ไว้นะคะ คืออะไรคะคือเอาลิ้นแตะเพดานข้างบนนะคะม้วนลิ้นนิดๆนะคะลูกชื่อแปลว่ากินนั่นเองนะคะคราวนี้รู้แล้วนะคะ我要吃ฉันต้องการกินต้องการกินนะคะ I want to eat อ่า I want to eat I want to eat อะไรคะ spaghetti นะคะ spaghetti อ่า spaghetti อันนี้นะคะ เขียนเรียกว่าอะไรคะ อี อ่ะ อี อี ต้า เตอ อา ตา ต้า อี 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 เสียงสี่อีกแล้ว เตอ อา ตา ต้า นะคะ ต้า ลี่ เลอ อี ลี ลี่ นะคะ เมอ เอียน เมอ ก็คือ อี กับอันนะคะ อี อัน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  เอียน เมอ เอียน เมียน นะคะ อีตาลีเมียน ก็ต้องเป็นเสียงสี่อีกแล้วนะคะ เดี๋ยวครูจะสอนวรรณยุกต์อีกคลิปหนึ่งนะคะสำหรับคนที่ยังไม่มีพื้นนะคะอ่ะครูก็จะสอนให้นะคะคร่าวๆนี้ให้สื่อสารได้นะคะครูอ่ะลองเขียนภาษาดูนะคะลองเขียนตัวอักษรจีนภาษาจีนดูนะคะนะคะครูมินก็ขออนุญาตเปลี่ยนสีนิดนึงนะคะเพื่อให้สีสันสดใสนะคะเออฉันชอบกินสปาเกตตี้อ่ะ我要吃意大利面我要吃意大利面อย่าลืมจุด full stop ด้วยนะคะเห็นไหมนะคะฉันต้องการกินสปาเกตตี้นะคะเออครูมินก็ชอบกินมากเลยนะคะครูมินก็เลยยกตัวอย่างแบบนี้นะคะวอเขียนยังไงคะอ่ะวอมาดูกันนะคะประธานเนี่ยนะคะอ่ะวออ่ะตัววอนะคะอีเออซาลากลงมาค่ะซานซื่ออูนะคะเลี้ยวลากลงมาอย่างนี้เลี้ยวนะคะชีเอ๊ะเคล็ดลับของครูมินคืออะไรคะรู้ไหมเคล็ดลับของครูมินคือจากบนลงล่างจากซ้ายไปขวาบนลงล่างนะคะปึ๊บเห็นไหมปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะคะ <laughs> ก็ประมาณนี้อันนี้ครูมิ้นใช้เมาส์คลิกนะคะมันก็เลยอาจจะไม่สวยมากนะคะอ่ะวอเย้าวอเย้าเย้าทำยังไงคะเย้าเขียนยังไงเขียนกันอย่างนี้กับอีซ้ายไปขวานะคะเออซานซืออูเลี้ยวอ่ะสัญลักษณ์นี้นะคะบ่งบอกว่าฉันเนี่ยต้องการนะคะผู้หญิงต้องการเลยค่ะสัญลักษณ์ข้างล่างนะคะผู้หญิงชีปาจิ๋วนะคะสัญลักษณ์ตัวนี้นะคะข้างล่างเนี่ยแปลว่าผู้หญิงนะคะเนี่ยหนีแปลว่าผู้หญิงนะคะหนีผู้หญิงเนี่ยต้องการกินตลอดเลยนะคะหนีนะคะเอ้ยตายแล้วอ่ะครูไม่ได้ว่าใครนะคะครูก็ชอบกินเหมือนกันนะคะหนีนะคะเลือกกินสำคัญมากนะคะหนีแปลว่าผู้หญิงอ่านูวีนูวีนะคะหนีหนีปากจูนิดนึงนะคะปากจูนิดนึงนะคะหนีหนีนะคะหนีเพราะว่าตัวนี้นะคะตัว อู วี นะคะตัว อู วี เนอวีนีหนีนะคะอ่าโอเคเรากลับมาคราวนี้นะคะผู้หญิงต้องการนะคะต้องการทำอะไรคะต้องการกินค่ะอ่าเราใช้ปากในการกินอีอีเออซานซืออู ลิวอ่าอันนี้คือลิ้นนะคะตวัดเข้าไปนะคะนี่คือปากนะคะเวลากินก็ต้องอ้าปากใช่ไหมคะอ้าปากแล้วก็ตวัดเอาลิ้นกรึบเข้าไปนะคะก็เคี้ยวกันเลยนะคะดุบดับดุบดับแล้วชื่อนะคะชื่อแปลว่ากินนะคะชื่อนะคะ我要吃ฉันต้องการกินนะคะกินอะไรอะค่ะกินอะไรอะอิตาลีนะคะประเทศอิตาลีนะคะนี่อิตาลีอิตาลีก็คืออิตาลีไงคะเออคิดอะไรมากนะคะอิตาลีนะคะเออมีความหมายนะคะเนี่ยสัญลักษณ์นี้คือความอะไรคะมั่นคงค่ะประมาณนี้นะคะมั่นคงนะคะมั่นคงนี่ค่ะคือเคล็ดลับการจำนะคะประเทศอิตาลีนะคะมีความมั่นคงนะคะเป็นคนที่รักนะคะรักในแสงแดดมากเลยนะคะความอบอุ่นอ่ะสัญลักษณ์ตัวนี้คือพระอาทิตย์นะคะที่แปลพระอาทิตย์นะคะเอ่ออิตาลีสร้างความมั่นคงนะคะชอบแสงแดดนะคะนะคะแล้วก็มีใจนี่ไงมีใจเห็นไหมข้างล่างเนี่ยซินแปลว่าหัวใจนะคะมีใจนะคะในรักในศิลปะนะคะอ่ามีใจรักในศิลปะนะคะอี้อี้อะไรคะอี้นะคะอ่าก็คือความมั่นคงแสงแดดแล้วก็มีใจรักในศิลปะนะคะก็คือต้าเป็นเรื่องใหญ่เลยค่ะอีแปลว่าหนึ่งนะคะอันนี้อีแปลว่าหนึ่งขีเออซานนะคะต้าตัวนี้แปลว่าใหญ่นะคะ ก็คือว่ามาจากนี่ค่ะหนึ่งเดียวของคนก็คืออะไรคะคนนั้นใหญ่ที่สุดในเอ่อในโลกนะคะปึ๊บปึ๊บถ้าเปรียบเทียบกับสัตว์แล้วนะคะคนใหญ่นะคะลูกคนใหญ่ <laughs> เป็นพี่ใหญ่นะคะเออเป็นพี่ใหญ่เองนะคะ <laughs> อีตานะคะอีตาแล้วอะไรอิตาลีไงคะอิตาลีนะคะลี่ค่ะลูกลี่จริงๆแล้วตัวนี้นะคะมันมีความหมายมากมายนะคะลูกปึ๊บอ่ะเดี๋ยวครูจะเคล็ดลับการจำนะคะก็คือเวลาเนี่ยตกกระทบอะไรก็แล้วแต่อะไรที่ตกลงมานะคะอย่างต้นไม้สัญลักษณ์นี้นะคะที่ครูกำลังจะวาดอยู่นะคะเนี่ยไอตัวข้างล่างนี้นะคะเนี่ยนะคะเดี๋ยวครูจะวาดให้ดูนะคะตัวนี้นะคะคือออกเสียงว่ามู่นะคะมู่แปลว่าต้นไม้นะคะลูกมู่แปลว่าต้นไม้นะคะอ่าต้นไม้นะคะเวลาโดนอะไรตกกระทบแล้วนะคะอ่าปุ๊บตัวนี้นะคะอะไรตกกระทบนะคะตัวนี้ตรงนี้ปุ๊บนะคะอ่าก็จะมีความหมายค่ะลูกมีความหมายนะคะอิตาลีนะคะจริงๆเขาก็เลียนเสียงมาจากอิตาลีนั่นแหละค่ะนะคะปึ๊บอะไรลี่ลี่ล่ะจ๊ะอ่าลี่นะคะลี่อิตาลีนะคะอิตาลีก็คืออิตาลีเส้นน่ะเส้นสปาเกตตี้มันมาจากประเทศอะไรเนี่ยประเทศอิตาลีไงคะอ่าบางคนยังไม่รู้นะคะไม่เป็นไรนะคะลี่ตัวนี้เนี่ยมันมีความหมายดีนะคะอ่าเดี๋ยวใครยังไม่รู้เราไปค้นพบสิคะไปหาคำศัพท์คำนี้สิคะลี่เนี่ยมันมีความหมายว่าอะไรเออติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเดี๋ยว อี พี หน้ามาเฉลยนะคะอ่ะต่อไปอิตาลีนะคะอิตาลีเมียนนะคะเส้นอะไรคะเส้นเส้นอิตาลีก็คือเส้นสปาเกตตี้นะคะอ่ะเขียนยังไงคะลูกอีเออซานซือนะคะอู 六七八อันนี้แบบอ่ะเส้นนะคะ เส้นอะไรก็ทำด้วยแป้งนะคะ อะไรที่เป็นแป้งแป้งเส้นๆเนี่ยนะคะ ยึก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 นะคะยึกยึกยักยักเส้นใหญ่เส้นยาวเส้นเล็ก นะคะ เส้นใหญ่เส้นยาวเส้นเล็กนะคะ อะไรเหนียวเหนียวอะไรประมาณนั้นนะคะอ่ะ我要吃我要吃อะไรล่ะฉันต้องการกินอะไร意大利面ไงคะนะคะ ก็จบลงเท่านี้นะคะ อี พี หนึ่งนะคะ อย่าลืมไปทบทวนกันว่าฉันต้องการกินสปาเกตตี้ค่ะ อ่ะ สัปดาห์ถัดไปนะคะ เดี๋ยวครูมีจะอัพลงให้นะคะ ก็คือสอนเหมือนกันเหมือนเดิมเลย คราวนี้เราจะเปลี่ยนจากฉันต้องการกินสปาเกตตี้นะคะ ฉันต้องการกินสปาเกตตี้เขาเรียกว่า我要吃คำว่า吃อย่าลืมเอาลิ้นแตะเพดานข้างบนนะคะ我要吃意大利面นะคะ คือฉันต้องการกินสปาเกตตี้นะคะ คราวนี้เราเปลี่ยนสปาเกตตี้ไปอย่างอื่นได้ไหมคะ แต่ลองใส่สิคะ อย่างเช่นครูต้องการกินแอปเปิ้ล我要吃苹果我要吃苹果ก็ใส่苹果ตรงนี้ เพราะว่าคำนามนี้ตรงนี้เปลี่ยนได้ตลอดเลยนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็น意大利面นะคะ อย่างนี้เขาเอาตัวรอดได้แล้ว จริงไหมคะ โอเค enjoy learning with Mint 老师นะคะ enjoy learning with Mint 老师นะคะ เป็นการ guide discovery ให้แก่เด็กๆนะคะ เด็กสามารถเปลี่ยนคำตรงนี้ได้นะคะ ผู้ใหญ่ก็เรียนดีนะคะ เด็กก็เรียนได้นะคะ เรียนได้หมดเลยทุกคนนะคะ ฟรีจ้า นะคะอ่ะสนใจมาเรียนรู้กันนะคะ ก็สามารถติดตามได้นะคะ ขอบคุณนะคะที่เป็นกำลังใจทุกกดไลค์กดแชร์นะคะอ่ะนี่ข้อที่สองนะคะ เดี๋ยวครูมิ้นจะมาอัพลงนะคะ อัพลงในตอนต่อไปนะคะ ตอนที่สองติดตามฉันชอบกินสปาเกตตี้จะพูดยังไงเอ่ยสำหรับคนที่ไม่มีพื้นนะคะ ไม่ต้องท้อนะคะ ง่ายที่จะเรียนรู้ง่ายที่จะสื่อสารมาพัฒนาการสื่อสารกันนะคะ ภาษาจีนไม่ยากเลยนะคะนะคะ การพัฒนาการเรียนรู้ในการค้นพบแบบมีการชี้แนะนั่นเองนะคะ ครูมิ้นจะชอบนะคะ ชอบมากนะคะลูกอ่าเดี๋ยวกูจะไปแนะนำนะคะใน อี พี ที่สองเลยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ใจเจียน บ๊ายบาย